ทำคุณบูชาโทษ ทำดีแต่ได้สิ่งที่เลวร้ายกลับมาแทน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่ สามสิบห้า ข้อที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ในหัวข้อที่บอกว่าทำคุณบูชาโทษนะครับ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
แต่พอข้าพระองค์สะดุด พวกเขาก็ยินดี เขารวมหัวกันต่อสู้ข้าพระองค์ พวกอันธพาลซึ่งข้าพระองค์ไม่รู้จัก ได้ใส่ร้ายป้ายสีข้าพระองค์ไม่หยุดหย่อน พวกเขาเย้ยหยันข้าพระองค์อย่างหยาบคาย ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่ข้าพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย พระองค์จะนิ่งทอดพระเนตรอีกนานเท่าใด ขอทรงช่วยข้าพระองค์จากการปองร้ายของเขา ช่วยชีวิตข้าพระองค์จากเหล่าสิงห์หนุ่ม แล้วข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์ในที่ชุมนุมใหญ่ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางคนเป็นอันมาก ขออย่าให้พวกศัตรูผู้ทรยศยินดีเย้ยข้าพระองค์ และอย่าให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์อย่างไร้เหตุผลได้ส่งสายตายิ้มเยาะข้าพระองค์ เพราะเขาไม่พูดจาอย่างเป็นมิตร แต่คิดถ้อยคำหลอกลวง ต่อผู้ที่อยู่อย่างสงบในแผ่นดิน พวกเขาอ้าปากกว้างใส่ข้าพระองค์ เขากล่าวว่า ฮะฮ่า ฮะฮ่า เราได้เห็นกับตาแล้ว ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ได้ทอดพระเนตรแล้ว ขออย่าทรงนิ่งเฉย ข้าแต่องค์เจ้านาย ขออย่าสถิตไกลจากข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า องค์เจ้านายของข้าพระองค์ ขอทรงลุกขึ้น ขอทรงตื่นขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิของข้าพระองค์ เพื่อพิจารณาคดีของข้าพระองค์เถิด ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของพระองค์ และขออย่าให้พวกเขายินดีเย้ยข้าพระองค์ อย่าให้พวกเขารำพึงในใจว่า ฮะฮ่า เราได้สมใจแล้ว อย่าให้เขากล่าวได้ว่า เราได้กลืนเขาแล้ว ขอให้พวกเขาอับอายและอดสูด้วยกัน คือเขาผู้เปรมปรีในความหายนะของข้าพระองค์ ขอให้พวกเขาห่มความอับอายและความขายหน้า คือเขาผู้อวดตัวสู้ข้าพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่เห็นชอบในชัยชนะของข้าพระองค์ โห่ร้องและยินดี และกล่าวเสมอว่า พระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ พระองค์ผู้พอพระทัยในความสมบูรณ์พูนสุขของผู้รับใช้ของพระองค์ แล้วลิ้นของข้าพระองค์จะกล่าวถึงความชอบธรรมของพระองค์ และจะสรรเสริญพระองค์วันยังค่ำ
ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบห้า ข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะครับวันนี้ดาวิดได้เอาตัวอย่างของคนที่ทำกับดาวิดหรือว่าศัตรูของดาวิดยกตัวอย่างเหมือนกับนักเลงหัวไม้ นะครับสิงห์หนุ่มคู่อริหรือผู้เกลียดชัง นะครับนักเลงหัวไม้เนี่ยเป็นคนอันธพาล นะครับ คนที่ประพฤติความชั่วสิงห์หนุ่มเป็นคนที่มีความกำลัง มีความกำยาน และ คู่อริคือผู้ที่ทำร้ายต่อ ต่อดาวิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่คนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่เกลียดชังดาวิด นะครับแต่ดาวิดเคยทำสิ่งที่ดีต่อเขาในเมื่อบทที่สามสิบสี่ ในตอนท้ายๆนะครับดาวิดบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ อธิษฐานเผื่อคนกลุ่มนี้นะครับอดข้าวสวมผ้ากระสอบนะครับแต่กับสิ่งที่สิ่งที่กลับมาเนี่ยคืออะไรครับแต่พวกเขาทำความชั่วกลับมาแทน นะครับกลับมาหาดาวิด ไม่เพียงเท่านี้นะครับในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ หัวเราะเยาะเย้ยดาวิดนะครับดูถูกดาวิดนะครับเป็นกลุ่มคู่อรินะครับแต่ดาวิดไม่เคยทำสิ่งที่ชั่วร้ายตอบแทนแต่ทำสิ่งที่ดีตอบแทนกับเขานะครับในข้อที่สิบเจ็ดนะครับในนี้บอกว่า ในข้อที่สิบเจ็ดบอกแบบนี้ว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงนิ่งอยู่ นานเท่าใดหรอ พระองค์จะทรงนิ่งอยู่นานเท่าไหร่ จะทรงดูข้าพระองค์นานเท่าไหร่ นะครับ แต่พูดถึงคำอ้อนวอนนะครับดาวิดกำลังหมายถึงคำอ้อนวอนที่ ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเขาเมื่อไหร่ให้พ้นจากงานของศัตรู พระเจ้าจะทรงช่วยเขาให้พ้นจากงานของศัตรูนานอีกนานไหมพระเจ้าจะทรงช่วยเขานะครับ และแต่ดาวิดบอกว่าข้าแล้วข้าพระองค์จะโมทนาขอบพระคุณพระองค์ ในที่ชุมชนข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางคนเป็นอันมากในข้อที่สิบแปด ดาวิดบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามดาวิดจะสรรเสริญพระเจ้าจะโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า แม้ ศัตรูทั้งหลายยังเป็นยังเป็นคู่อริกับเขายังทำร้ายกับเขา แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถมาขัดขวางในการที่ดาวิดจะนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าได้นะครับ <coughs> ดาวิดบอกว่าเขาอาจจะสรรเสริญพระเจ้าและอวดพระเจ้าต่อคนทั้งหลายว่าพระเจ้าดีขนาดไหนพระเจ้าดีอย่างไรนะครับดาวิดบอกแบบนี้นะครับ ในข้อที่ยี่สิบแปดนะครับในลิ้นของเขาเนี่ยจะสรรเสริญพระองค์ตราบที่เขายังมีชีวิตเป็นคนชอบธรรมที่จะสรรเสริญพระเจ้าวันยังค่ำทุกวันนะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นะครับสิ่งที่ดาวิดทูลต่อพระเจ้าในท่ามกลางอุปสรรคที่เจออยู่นะครับสิ่งที่ดาวิดพูดอยู่นะครับในข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเนี่ยดาวิดบอก อย่าให้ศัตรูเนี่ยหลอกลวงเขา หรืออย่าให้ศัตรูเนี่ยเป็นผู้เป็นไม่เป็นมิตรเขาและหัวเราะเยาะเขา ในข้อที่ ยี่สิบสองเนี่ยบอกว่าขอพระเจ้าอย่าทรงนิ่งต่อดาวิดที่กำลังประสบอยู่ นะครับและขอพระองค์ทรงอยู่ใกล้เขาและช่วยเขาหมายถึงดาวิดนะครับขอพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ดาวิดและช่วยดาวิดนะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่ ยี่สิบสี่นะครับว่าขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความยุติธรรม แก่ดาวิดด้วยนะครับในขณะนี้ดาวิดยังดำเนินชีวิตอยู่ขออย่าให้ศัตรูเนี่ยสมหวังในสิ่งที่เขาคิด นะครับแต่ขอให้ดาวิดเนี่ยมีชัยชนะเหนือศัตรูที่กำลังทำร้ายดาวิดอยู่ นะครับและขอให้ดาวิดเนี่ยได้รับชัยชนะ เพื่อที่ดาวิดจะสรรเสริญพระเจ้าได้นะครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้เรามาดูพูดถึงเกี่ยวกับผู้ที่ทำดีแต่ไม่ได้สิ่งที่ดีตอบแทน ทำคุณบูชาโทษนะครับ เราเองก็ไม่ต่างบางครั้งเราเองก็ไม่ต่างอะไรจากสถานการณ์ที่ดาวิดเจอนะครับคือทำคุณบูชาโทษ ทำสิ่งที่ดีกับเขาแต่สิ่งที่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาคือสิ่งที่แย่นะครับ และ คนที่เกลียดชังเราเขาบางครั้งไม่แสดงออกว่าเกลียดชังเราแต่เราทำดีกับเขาแต่ว่าเราสิ่งที่เราได้รับกลับมาล่ะคือความเจ็บปวดความขมขื่นใจในท่ามกลางที่ เราทำให้เขานะครับ บางคนได้สิ่งที่แย่กลับมาในขณะที่เขาทำสิ่งที่ดี นะครับแต่ว่าดาวิดทำอย่างหนึ่งครับคือดาวิดไม่ตอบแทน แต่ว่าดาวิดเนี่ยขอพระเจ้าทรงตอบแทนและแก้แค้น นะครับขอพระเจ้าทรงตอบแทนและแก้แค้น ดาวิดบอกว่าทุกอย่างจะมอบไว้กับพระเจ้าเราก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้าเหมือนกัน นะครับอย่าคิดไปแก้แค้นไม่เป็นไรนะครับเมื่อเราทำคุณบูชาโทษแต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเข้าใจ นะครับผมมักจะบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่เวลาของพระเจ้า นะครับทุกอย่างพระเจ้าจะทรงตอบแทนเองนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาของพระเจ้า ที่ทรงประทานให้กับเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรในชีวิตขอบคุณพระองค์แม้บางครั้งเราอาจจะเจอสถานการณ์เดียวกันดาวิดที่หลายครั้งที่เจอแบบนี้แต่เราทั้งหลายมีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างเราและพระเจ้าเข้าใจเราเสมอขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งที่พระเจ้าอวยพรฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่องราวสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้าฝากทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยกันครับ